เอาได้บ่ไอ้น้อย เอามาได้บ่คนเดียว <coughs> มึงเด้อว่าต้องมีมัดอยู่เด้อนะ เอาได้นะ มัดหูไว้อยู่ฮัม เดี๋ยวได้นะ ให้อันเอาอันนั้นก่อน ตะปู 13 โลเก็บไว้เด้อ ไอ้ไว้เพิ่นอันนั้นเด้
กะปู
เออ กะปูกินเพิ่นยังไงเนาะ ทำได้บ่
ห้าม อันแบกบ่ได้ก็ห้าม
หนักได้หน่อย จัก 10 ปลายเส้นนะ
แอวหักได้ แอวหัก
อ่ะ เอาบ่หุงไว้ตามนะ เอาแม่หน่วยหนึ่ง ขึ้นไปเอาไป เอาแม่บ่อยากบ่ ขึ้นไปเอาไปให้แม่ตำเอาหน่วยหนึ่งเด้อ อ่ะเนาะ กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คน กะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ้อในมื้อนี้เนาะ ทางสาวบุญก็ยืนอยู่ในต้นเข่ง ต้นใหญ่ๆ อยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะมื้อนี้ทางสาวบุญสิออกมาชี้แจงที่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าสาวบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องไอ้ส้มโอกับน้องดอดนี่แหละ ว่าสาวบุญนี่บอกกับน้องบ่ดีเนาะ อ้าว ว่าบ่ดีแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสาวบุญนี่บ่มักเด็กสองคนนี่ คิดจังไรจังเว้าแบบนั้นเนาะ บ่มักจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเฮากะคือว่าบ่ได้ว่าจังใด มื้อนั้นที่สาวบุญเว้ากะย้อนบอกสอนน้องเพิ่นกะถือว่ากะคำว่าไอ้บอกสอนนี่กะผิดบ่ ที่ว่าเฮาบอกว่าบ่อยากให้น้องเพิ่นไปจับพร้าจับมีด ไปฟันไม้ฟันตอกใหญ่ๆ นี่มันถืกตีนถืกหยังมาได้ ไผพาน้องเพิ่น ไผอันไปซอยน้องเพิ่นไปหาหมอหาหมอเนาะ กะบ่แม่นเฮาอีกเนาะ กะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอีก เพราะว่าตัวนี้หั่นกะเป็นผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมา ผู้ใหญ่เพิ่นสั่งมาว่าบ่อยากให้ทางน้องๆ เพิ่นเฮ็ดเวียก ที่ว่าน้องเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ก็บ่อยากให้เฮ็ดเนาะ มันเกินความสามารถซี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็บอกแนะนำให้ว่าบ่อยากให้เฮ็ด ก็มี FC ผู้บางคนเพิ่นก็ว่าสาวบุญบ่มักเด็กสองคนนี้เพิ่นว่าเนาะ คิดจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบุญก็บ่ได้ว่าจังใด บ่ได้ฮ้ายหยังเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นคิดจังใดว่าสาวบุญบ่คือทางน้องมวยหรือว่าคนทั่วไปซี้เนาะ เฮาก็เฮ็ดดีส่ำกันเสมอต้นเสมอปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวบุญบ่ได้มักเบี่ยงหาไผเนาะว่าผู้นี้ดีผู้นั้นดี สาวบุญสิเจาะจงว่าสิซอยแต่ผู้นี้ผู้นั้นแหละ ไปเว้าดีกับผู้นี้ผู้นั้น มันบ่แม่นเนาะ สาวบุญเว้าดีนำหมดทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่ามันบ่มีหยังผิดใจเนาะ กะทางน้องส้มโอกับน้องหลอดนี่ เฮาก็บ่เคยฮ้ายทางน้องเพิ่นแบบว่า ถือว่าเว้าแบบนั่นพ่อแม่พี่น้อง มื้อนั้นแค่สาวบุญเว้าแบบขู่น้องเพิ่น บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดเวียกที่ว่ามันบ่สมควรเฮ็ด และผิดบ่ที่สาวบุญว่ามันบ่มีงบเพิ่ม บ่มีงบต่อเติม และมันเป็นหยัง เพราะว่าสาวบุญคือซอยบ่ได้เด็กสองคนนี่ กะบ่แม่นเงินของสาวบุญอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเป็นเงินของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นซอยมา สาวบุญก็ซอยได้ คือมื้อนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นให้สาวบุญซื้อเครื่องมา สาวบุญก็ซื้อมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าให้สาวบุญซอย สาวบุญซอยบ่ได้อีหลี มันขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ตามพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นว่าเนาะ ว่าบ่ถืกบ่ต้องที่สาวบุญเว้าไปกะ เฮากะขอโทษขออภัย แต่ว่าเฮาแนะนำที่ว่าทางมันดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ดีเฮาก็บ่แนะนำเลยเนาะ สิไปยุแย่ให้น้องเพิ่นปีนต้นบกต้นไม้ เฮ็ดแนวหนักๆ มันก็บ่แม่นเด็กน้อย มันก็เป็นเด็กน้อย บ่แม่นผู้ใหญ่เนาะ โดย บัดนี้เพิ่นหาหยังเด้นี่ หางัวบ่ โอ้ เขาสวนมันแล้วจ้ะ
บ่ หมูมันหาอยู่
โอ้ โดย ไปซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญสิเข้าไปก่อนบาดนี้ เนาะ พอดีพ่อทางสามีเพิ่นหางัวเมื่อกี้นี่ กะทางเฮานี่บ่เคยว่าสิบักแวงว่าน้องส้มโอกับน้องหลอดเป็นคนบ่ดีจังซั่นซี้ กะฮักแพงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ FC เพิ่นบอกว่าเหมือนสาวบุญไม่ชอบเด็กสองคนนี้เลย เพิ่นเนาะ คอมเมนต์มา มันบ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่สาวบุญมาแจ้งมันบ่มีงบกะ มันบ่มีเฮ็ดสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นเงินของเฮา โอ้ย ตามที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแต่ละหม่องแต่ละบ่อน กะเฮาก็แจ้งไปทีละขั้นตอน ถ้าเฮามีเฮาก็บอกว่ามี ถ้าบ่มีก็คือบ่มี แบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ให้เข้าใจนำกันเนาะ วันนี้ก็เข้ามาคือเก่าคือเดิม เพราะว่าซื้อเครื่องมาให้เพิ่นอยู่ในก้นรถพู้นเนาะ เดี๋ยวจั่งเข้ามาเบิ่งก่อน วันนี้ระหว่างฝนตกฝนรินเบิดมื้อเบิดคืน ตอนแลงมา 5 โมงบ่แดดออกบาดนี้ กะนี่แหละเนาะ เฮือนซานของเพิ่นกะ เดี๋ยวถามทางลูกๆ เพิ่นก่อน พอดี คือมานั่งหงอยเหงาคนละมุมคนหยังแท้นี่ ฮะ ไปบาดนี้ อ๋อ ยิ้มเลยบาดนี้ แต่ละคนนั่งหันนั่งตะมุตะมักบาดนี้ อ้าว สบายดี ยังแมงเม่าบ่นี่
ดอกไม้ถือ
เหี่ยวแมงเม่านะ โอ้ เบิ่งเบิ่ง ขึ้นก่อน คือบางขึ้นนี่ก็สูงขนาดเนาะ เห็นได้เฮ้ย ก็ไม่ได้อยู่แจพุ้น หืม ยันแม่บุญหายบ่ บ่หรอก โอ้ ยิ้มงามแท้ว่าบัดนี้ กินข้าวกับหยังบัดนี้
กินข้าวกับหมา
ฮะ
หมี่
กินข้าวกับหมี่ ข้าวกับหมี่ บ่ไปหาหน่อไม้มาแกงพู้น อยู่สวน เป็นส่วนหลายคือมาแต่เทื่อ คือบ่ค่อยเห็นแกงหน่อไม้ บ่มักกินแกงหน่อไม้บ่
มักอยู่
อืม
เพิ่นแกง อันเจ้าของดินตัวนั้นแหละ มาให้สองหน่อ
พอไปหาอยู่แถบนี้ได้ ห้วยใกล้ๆ นี่ก็มี กอหน่อหมกหน่อไม้ หาหน่อไม้มาปลูกเนาะ บ่น่ะ ปีหน้าปีในก็ได้กินได้สองกอนี่ มีไผมาหาบักหล่าบัดนี้
มีพ่อเสียง
คนเดียวบ่
โดย
อ๋อ แม่นวลบ่ได้มาบ่บัดนี้
บ่
ฝนตกเนาะ
โดย
ทางพี้ก็ตกแฮงคือกันบ่หำ
โดย
ป้า เมื่อคืนนี่ พี่ดึกพี่โด บ่ได้เปียกเบิดบ่ตูบนะ
เปียกแต่ขาหันไปหา แล้วมันก็ไหลซึมเข้าไป
บันไดเฮือน ลองฝนตกแฮงน่ะ มีหม่องฮั่วหม่องหยังอยู่บ่ บ่มีเลย
โดย
อ๋อ อ่ะ พี่ลูกสะโบยังนั่งไกลเลย ฮะ
ไปแล้วไปทางไหน
บ่ <laughs> เฮ้ย ยิ้มแจ่มแจ่มแจ่มใส กินข้าวกับต้มหมี่
โดย
โอ้ กะคักแล้วกินต้มหมี่เนาะ ชวนอาน้อยไปหาหน่อไม้ ผมมาแกงบาดนี่ หน่อไม้มาต้มกิน ไปลงมาแวงเลยเนาะ ไปจังหนทางมาบาดนี่
แต่ขน้อยเองยังบ่ฮู้ไป
หลอกเราเรื่องคือแก่แต่คือบ่ได้ คือบ่ตัดไปขายตู้ เพิ่นบ่ซื้อบ่
เจ้ามื้อใดวันศีล
จังว่าเด้อวันศีลนี่ ผู้ขายหลอกเราเฮือง บ่สิพูดแท้ เอามื้อไปขายล่าสุดนี่วันหยังซะ
วันศีล
วันศีลหยัง
ศีลใหญ่นั่นได้ขายดี ศีลน้อยเมื่อกี้นี่บ่ได้ขายดี เอาแล่นเข้าไปในเมืองพุ้น
เนาะ <sighs> บาดนี้ ป้า ป้า มีอันใดซื้อเหล็กเส้นมา ไอ้น้อยป้า ไปหามเหล็กเส้น หาม เพราะว่าถอยมาบ่ไหว ทั้งเย็นมันมื่นเนาะ หาม เดี๋ยวหามเหล็กเส้นมาก่อน เดี๋ยวทั้งส้มโอกับน้องหลอดไปถือด้วย <coughs> มานี่กะ พอแต่ย่านในมือน้องนี่เดี๋ยวก็พอแห้งเนาะ หามได้บ่ไอ้น้อย เอามาได้บ่คนเดียว <coughs> มึงเด้อว่าต้องมีมัดอยู่เด้อนะ อ่ะ เอา ได้นะมัดหูไว้อยู่ฮัมเดี๋ยวได้นะให้อันเอาอันนั้นก่อน น้ำกระสอบเราเป็นตะปู ย่อคอยย่อได้ยังมันในถึงมือ ตะปู3 โล ตะปู13 โลเก็บไว้เด้อไอ้ไว้เพิ่นอันนั้นเด้
เดี๋ยวกระปู
เออ กระปูกินเพิ่นยังเลยเนาะ ทำได้บ่
ห้าม
<laughs>
อันแบกบ่ได้ก็ห้าม
นักได้หน่อย10จาก10ปลายเส้นนะ
เอวหักได้ เอวหัก
เอาบ่งหุงไว้ตามนะเอาแม่หน่วยหนึง
ไปเอา
ขึ้นไปเอาไปเอาแม่บ่อยากบ่
เอาแล้วไม่ขยะ
ขึ้นไปเอาไปให้แม่ตามเอาหน่วยหนึ่งเด้อ
ใช่แล้วมีจังน้อยคือว่ามีหน่วยเดียว
สอง
ใช่ละ
สอง โอเค ได้บ่ให้หน่อย นักได้เนาะ ได้บ่ มันค่าขี้ดินแล้ว มันกล้าบ่ได้มันนั่นยกบ่ได้แล้ว
จุกนี้หัวอยู่
จุกเร็วอยู่ หนักเลยเนาะ เออเอาเข้าไปในเด้อยันกับเจ้ามาลักเอาตอน
บ่เปียกบ่น้อยบ่ ฝนบ่หัวบ่เฮ้อ
เพิ่นบ่หัว
ฝนบ่หัวมันบ่หัวนะมันได้เข้าเฮ้อพุ่นว่ะ ไปนอนมาเบิ่งโอ้ยมันลามลงมาบัดเซ็ตบัดเปรี้ยวขาวขาวนั่นบ่หัวบัด
มันพระมันหัว
มันไหลเด้
โดยมันพระ
ตามเขา
พอฝนตกเลยดิเนาะ ระวังย่านแต่เตะแน่นี่
ไปกอดแดงตัวเองอีกเปียก
ใช่ล่ะด้วย เออลวดสองมัดบ่
แล้วเราไปไหวมึงได้ล่ะ
เด้ๆไว้หันก็ได้อยู่ นำดูหันจักเส้นหำนับตัวเพิ่นคดนี่ นับมึงดูจักเส้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15 16
16 เส้น โอเค16 เส้นแล้วก็ลวดสองมัด ตัวเอเด็กตะปู เด็กตะปู3 โล ไม่ตู้ว่ากระปูกินบ่เราวะ <laughs> เอาได้หุ่งนะครับเหรอ เออไว้ตาม เจ้าให้
น้ำยังเลย
น้ำมัน
น้ำพ่นนี่บ่
น้ำมันอะไร
น้ำบาดาล
น้ำไม่พอ
เออ
<laughs> น้ำมันดาน อ่ะเนาะ บาดนี้ เรียกว่าเสร็จขั้นตอนสุดท้าย พ่อพี่น้องเอ้ย ที่สาวบุญแจ้งเนาะ ครั้งแรกข่อยคิดว่าแมงเม่า
คิดว่าแมงเม่า
ไม่ เดี๋ยวปิดเนี่ยนะ มันสิแห้งเลยสิ
บาดนี้
ว่าน้ำมันนั่นลองเบิ่ง
เสร็จบักไงเนาะ เรียกว่าขั้นตอนตัวนี้คือว่าจบ พ่อพี่น้องเอ้ย อันว่าไอ้พวกเกี่ยวกับตัวในพวกอุปกรณ์ก่อนี่ก็เด็กเส้นได้แล้ว ลวด เด็กตะปู ตอก
เสียงยังบนบันบันรถเนาะ
มานั่งพี่ก็ได้ฮะ เดี๋ยวเพิ่นให้เห็นบ่ ว่านั่งโสดเดียวกันบ่เรื่องบ่เอ้ย น้อยนั่งไว้เด้อ <laughs> เออ น้อยน้อยลุกนี่ไหวเนาะ
นายถวดเลย
รถวิบากบ่
เนาะ
รถแข่งกันบ่
วิบากแข่งบ่
รถอันนั้น
ฮะ
เขาแต่งเอา
รถแต่งเอา จักคันน่ะคือหลายแท้
คันสองคันนี่แหละ
โอ้ คิดว่ารถอันไม้สิเหาะขึ้นแล้วนะ บ่แม่นเนาะ ที่แม่บุญแจ้งว่าแม่บุญสิซื้อเด็กมา แล้วก็คือตอนนี้หันทางแม่บุญได้เด็กมาแล้วเด้อ
โดย
คืองบแล้วแม่บุญนี่สุดท้ายตัวที่ว่าน้ำเด็กนี่แหละ
โดย
เบิ่งน้อยๆนี่ก็ตกเป็นเงินบาทเกือบ 2,000
แม่น เหล็กมันแพงเนาะ
แม่น เหล็กนี่เบิ่ง สาวบุญจะเบิ่งบิล เพิ่นเอาบิลให้อยู่ ก็ใบบิล พอสิก่อเฮือนได้เป็นหลังเนาะ พอซื้อเครื่องนี่ก็เบิดเงินเท่าไหร่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เหล็กเส้น เส้นหนึ่ง 60,000
เส้นละ 60
เส้นหนึ่ง 60 16 เส้นก็ตกอยู่ 960,000 เฉพาะเหล็กเส้นเนาะ
มีตะปู มีลวดเนาะ
เหล็กกระปูนี่ 75,000 ลวด 50,000 รวมยอดแล้วตกอยู่ 1,088,000 88 หรือ 85 ได้แปดสองตัว 88 เนาะ เนาะ บิลที่เราซื้อมาล่าสุดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้มาครบแล้ว เด็กเนาะนางเด้อ โอ้ย มีแต่รอถ่าทางเฮามีงบมีหยังพุ้นแหละบัดนี้ โอ้ย แต่ไปถามก็คือแม่บุญบอกแล้วเด้อ แม่บุญหันหมดแล้ว งบของแม่บุญหมดทอซื้อเหล็กเส้นนี้มาแล้ว มีแต่ว่าถ้ามีหยังเพิ่มเติม แม่บุญสิมาแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะ มีแต่ว่าทางแม่บุญกะซื้อโรตีมาให้เพิ่นอยู่ ได้จังไปเอาเนาะ อยู่ในรถพุ่นอะ เคยกินอยู่บ่โรตี
ฮู้อยู่บ่โรตี ฮู้บ่
น้องหลอดไปเอากับพ่อทั้งมีไป
ไป
ไปส่งน้องอันเอื้อยถ่าอยู่นี่
เคยกินบ่
ฮู้จักอยู่บ่โรตี เคยยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อ้าว บ่ฮู้จักฮอดโรตีบาดนี้ ที่เพิ่นเอาอันนั้นมาตี <laughs>
เป็นลาวเทิงแล้วจ้ะ
ค่ะ เนาะ มีตู้แล้วว่าเป็นลาวเทิงบาดนี้ อ่ะ มาพี้ก็ได้อีหล่า มานั่งอยู่พี้ปะ มาเบิ่งพี้ก่อน
เล่นบ่ออกเขาเจ้า
ให้แม่บุญสิถามก่อน พ่อไม่ได้มาอีกบ่นะ อ่ะ เบิ่งจักบงก่อนนี่ เพิ่มซื้อมาเพิ่มอีกบ่ แปดบงแล้วเนาะ บานประตูก็พ่อเฮิมยังสิซื้อมาเพิ่มอีกอยู่ มีแต่รอความหวังอยู่นำที่พ่อเฮิมบัดนี้เด้อดังเด้อ ว่าพ่อเฮิมสิยังเหลืองบเท่าไหร่เนาะ นั่นแหละ ความหวังนำพ่อเฮิม พ่อเฮิมซื้อเครื่องซื้อของไว้แล้ว สิยังเหลือเท่าไหร่ เราถามพ่อเฮิมอีกเทื่อนึง โอ้ ใครอยู่ฝนตกแล้วบัดแดดเนาะ ถ้าว่าฝนตกแล้วมืด ฟ้ามืดฝนมานี่ <sighs> มันกะสีนั่นแห้งเครื่องของ ฝน อ่ะ มาเบิ่งดูโรตีเป็นจังได กับแซ่บบัดหน้าแม่บุญสิซื้อมาฝาก ฮะ ไผบ่ฮู้บ่ให้กินบ่ แม่ตู้บ่ฮู้บ่ให้กินเด้อเราอะ กินสองคนเจ้าซั่น <laughs> เนาะ แกะเบิ่งดูหั่น
แกะลูกโอเป็นไดโรตี แกะลูกแกะบ้านหลอด ไอ้โอแกะเป็นไดโรตี
ได้ไหมฮะ ลองจิ้มมึงดู จิ้มชิมมึงดู เห็นบ่ มีบ่ไหม แสดงว่าได้เลย เออ เอา แกะเบิ่งก่อนกล่องหนึ่ง กินนำกันเบิ่ง แซ่บหรือบ่แซ่บ
บ้านนี้เขาเตียงได้มา
บ่ โอ้
มาก็เอาเสื้อผ้ามา แล้วก็กระเป๋าหน่วยหนึ่ง อีกมีพวงอีก เห็นในกระเป๋าหน่อย
เป็นจังไดเอ่ย
แซ่บ
แซ่บ
โดย
เอาหอยดี
แซ่บ
เออ เคยกินบ่แบบนี้
บ่เคย
ฮะ
บ่เคย
บ่เคยกิน โอ้ บ่เคยซื้อกิน เคยซื้อแต่ขนมทั่วไปบ่
โดย
ซั่นนี่ล่ะเนาะ มีแต่ว่าแม่บุญค่ำ เดี๋ยวมันสิค่ำแล้ว เพราะว่าแม่บุญออกมาค่ำแน่บัดนี้ แต่ว่ามันแค่มีแดดซื่อๆ มัน แต่ว่าไอ้นี่ก็ 5 โมงปลายแล้วปะจ๊ะ เพราะว่าพอวิดหน้า วิดอันนั้นมิดฝนบัดจนบ่ายโมง แม่บุญว่าคิดว่าสิมาบ่ได้แล้วมื้อนี้ ได้ว่าต้องมาซื้อเด็กมาให้ชุมเจ้านี่แหละ
โด
มีแบบเด็กเบิดทั้งมวล แล้วก็ขนมสองกล่องนี่เนาะ โรตีแหละ แล้วก็เงินอันที่แม่บุญซื้อเครื่องมาเบิดอยู่ล้านปลาย กะเป็นเงินของทางแม่บิ้งกับพ่อเพชรคือเก่าเด้อ
โดย
โดย ให้เจ้าขอขอบคุญขอบคุณเพิ่น
ขอบคุญขอบคุณนำแม่บิ้งกับพ่อเพชร ที่ช่วยลูกช่วยหลาน ที่มาเป็นฮ่มโพฮ่มไทรลูกหลาน ก็ขออยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง แม่บิ้งกับพ่อเพชรช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่า สาธุ คือแม่บุญคือกันที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ก็ขออยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง แม่บุญช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดย
ขอบใจหลาย บุญค้ำบุญชู ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง แม่บิ้งกับพ่อเพชร แม่บิ้ง
แม่น แม่บิ้ง พ่อเพชร
พ่อเพชร ช่วยลูกช่วยหลานส่ำใด ก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ แม่บุญคือกันที่เป็นสะพานบุญให้ลูกหลาน ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง แม่บุญช่วยลูกช่วยหลานส่ำใด ก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ สาธุ
โดย อ่ะเนาะ บาดนี้ อ่ะ แม่บุญสิถามแน่บาดนี้ เอามือลง <laughs> แม่บุญเคยเว้าจาคำบ่ดีชุมเจ้าบ่ แม่เพิ่นนอกจากมื้อที่แม่บุญเว้าชุมเจ้าไห้นะ แม่บุญเคยฮ้ายชุมเจ้าบ่
บ่
พอมื้อนั้นแม่บุญฮ้ายน่ะ เป็นหยังแม่บุญจังบอกมื้อนั้นนะ เจ้าเฮ็ดหยัง
โยหนัก
แต่แม่บุญบอกแล้วเจ้าบ่ฟังบ่
โดย
แล้วแม่บุญฮ้าย
โดย
อันแหละเนาะ แม่บุญบ่เคยว่าบ่เครียดชังชุมเจ้าเด้อ
โดย
แม่บุญฮักแพงชุมเจ้าคือเก่า แม่บุญเป็นคนเว้าดัง
โดย
เว้าเสียงแบบนี้
โดย
ถ้าแม่บุญยิ้มก็คือยิ้ม แต่ว่าเว้าฮ้ายก็คือฮ้าย <laughs> เป็นคนเว้าดังแบบนี้เนาะ
โดย
อาจเสียงห้าวๆ ให้พี่น้อง บางคน FC เพิ่นบอกว่าแม่บุญนั่นบ่แพงชุมเจ้า
โดย
เนาะ แต่จริงหั้นแม่บุญบ่ได้คิดว่าเครียดชังชุมเจ้าเลย
โดย
ที่แม่บุญบอกว่าแม่บุญฮักแพงชุมเจ้า บอกสอน ถ้าบ่ฮักบ่แพงนี่เพิ่นบ่ได้บอกบ่ได้สอนได๋
โดย
ชุมเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง หรือว่ารถล้มรถหยังก็สิบ่เอาขึ้น หรือว่าสิบ่เข้ามาหาเลย ถ้าบ่ฮักบ่แพงเนาะ นี่แหละ นี่ก็ย้อนฮักย้อนแพง แม่บุญบอกสอนที่ผ่านมาก็ที่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ มีแต่ว่าวันนี้แม่บุญเขาเอาเหล็กมาให้แหละ อีกพุ้นแหละ ถ้ามีหยังคืบหน้าแม่บุญสิเข้ามาหาใหม่เด้อหำเด้อ โดย หรือว่าบ่มีก็เข้ามาทางนี้ก็สิแวะเข้ามาเยี่ยมมายามหลิ้นนำคือเก่า
โดย
เนาะ โดย อ่ะ แม่บุญขอตัวกลับก่อนบาดนี้
โดย สบาย
สบายดี
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยเด้อแม่บุญ
โดย อ่ะ หมากระเบิดแม่บุญมาบาดนี้ ตัวนี้ขอคืนตัวนี้ <laughs> กับป้าเด้อน้อยเด้อ โดย โดย กับป้าเด้อตู้เด้อ โดย บอกสอนได้ลูกหลาน อย่าฮ้ายอย่าตีเขาได้ เนาะ ไป บาดนี้ พอปิดกล้องอะ เอาเลย บาดยวมเลย บาดนี้ <laughs> กินนี่เฮ็ดคือบ่อยากเด้
เห็นแล้ว เคยเห็นแล้วบ่วันนี้โรตี
เคยเห็นแล้ว บ่เคยกินจักเทื่อเราอะเนาะ อ่ะ ซั้นพอคลิปนี้ทางสาวบุญเข้ามาในมื้อนี้ก็ซื้อเหล็กเส้นมาให้ครบแล้วเนาะ ส่วนงบอยู่นำสาวบุญที่สาวบุญแจ้งไป ซื้อเหล็กเส้นแล้วก็ลวดสองมัด แล้วก็เหล็กตะปูไว้พี่น้องเอ้ย มาตอกกันในวงกบอันไหนเนาะ ก่อนอื่นที่สาวบุญลืมบ่ได้ก็คือทางเอื้อยบิ้งกับอ้ายเพชรที่ได้สุดซอยมาทางสาวบุญตลอดมาตลอดไป พ่อพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นได้วางใจให้ทางสาวบุญเป็นสะพานบุญให้ตลอดเด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆ เด้อ ขอให้เอื้อยกับอ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อเอื้อยอ้ายเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยกับอ้ายที่ได้เชื่อเนื้อเชื่อใจเงินคำที่ทุกอย่างที่ฝากมาแต่ละเทื่อแต่ละครั้งเนาะ กะบ่แม่นน้อยๆ ที่เอื้อยฝากมา เอื้อยก็ยังเชื่อใจทั้งน้องกับบ่าวทองมี กะขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยกับอ้ายหลายๆ โดยกะที่สาวบุญลืมบ่ได้กะย้อน FC พ่อพี่น้องเอ้ย FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจเฮา แล้วก็เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณา อ่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ บ่ว่าจังใดก็รอติดตามนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องเฮือนน้องส้มโอสิเป็นจังใดเนาะ ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญขอลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี